ฮัลโหลพวกเธอฉันถึงแล้วว่าเธออยู่ไหนกันน่ะ
เนี่ยเนี่ยอยู่หน้าท่านี่แล้ว
โอเคเร็วๆหน่อยนะตอนนี้ฉันหิวไม่ไหวแล้วอะ
โอเคกำลังเดินไป
โอเค
ต่างดีต่างดี
เฮ้ย
เหนื่อยไหมหนังรถมา
เหนื่อยมากเพราะว่าใช้เวลานานมากแล้วโมปลางเป็นไงบ้างจ๊ะ
สบายดี
อืมแต่ตอนนี้หิวมาก
เดี๋ยวพาไปกินร้านของร้อย
โอเค วันนี้ที่นี่อากาศดีจังเลยเนาะ
มันอากาศดีว่นก็ไม่ตกแล้วเหนื่อยแล้วไม่นี่
เหนื่อยคืออะไรอ่ะ
เหนื่อยมันคืออิ่ว
อ๋อเราหิวแล้ว
ไปกินกัน
ไปกัน แล้วนี่อะไรอ่ะโม
จางรู้จักไหมจาง
อืม
แต่นุ้งก็อยู่กับบ้าจาง
อ๋อที่ทำจากข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
โอเค
อยากกินได้เหลือกเลย
โอเค แล้วอันนี้คือแกงอะไรอ่ะ
เก่งดีไกลได้หรอกก็
แกงที่ไก่ใส่รอกอเหรอ
มัน
อืมฟังดูน่ากินนะ แต่ว่ามีอย่างอื่นที่โมอยากจะแนะนำเราไหมอ่ะ
นี่ แกงนก ใส่หลกเกลือป่วง
แกง น่ากินนะโม งั้นเดี๋ยวเราเลือกกันเลยดีกว่า
อืม
เป็นยังไงน่าทานไหม
น่าทานมากเลยอ่ะ ว่าแต่อันนี้คือแกงอะไรหรอ
อันนี้เขาเรียกว่าต้มถีต้มถีผักรวมไส้หยวกกรวยผักเมี่ยงซึ่งจะหยอดข้ามกัน
อืม
แล้วอันนี้เราภูมิใจนำเสนอมากเลยนะเขาเรียกว่าแกงส้มมีมีหยานัดด้วย จะรู้จักมายานัด
เออ
หยานัดเขาเรียกว่าสับปะรดในภาคกลาง
แล้วทำไมคนใต้ถึงชอบทานแกงส้มล่ะ
มันมีรสชาติเปรี้ยวๆส้มๆไงแล้วก็เขาเลยเรียกว่าแกงส้มอืม
อืม
อันนี้เป็นซี่โครงหมูไส้ไผ่ล่า แล้วก็อันนี้เป็นไก่หวานแต่อันนี้แกงไก่ไส้หลอกอร้อยนะชิมเลย
ขอบคุณนะ
นี่มีผักนอด้วยนี่ไงกินน้ำน้ำซุป
อันนี้ภาคกลางเรียกว่ามะเขือแล้วภาษาถิ่นของที่นี่เรียกว่าอะไรล่ะ
เขาเรียกว่าลูกเขือ แล้วอันเนี้ยเป็นยอดยาหลวง
อืม
ตอนมะม่วงหิมพานต์รู้จักไหม
ฉันไม่ค่อยรู้จักอ่ะ
อืมนั่นแหละก็แล้วก็เป็นลูกแตง
แตงกวาใช่ไหม อันนี้ก็เป็น
น้ำชุบไปกินกับผักนอนี่แหละ
น้ำพริก
ใช่
โอเค
กินเลยกินเลยโอเค
กินกันเลย เอาอะไรบ้างล่ะ
โอ้ยนี่ไปกันว่าด่านเจียง
อะไรนะ
ด่านเจียงเคียงอ่ะ
อ๋อเขียง โอเคโอเค
มันเอาอันเท่าๆเลย
อัน
อันใหญ่ๆ
โอเค
นี่วักเอาไปกวนแกงกัน
ทัพพีใช่ไหม
มัน
โอเค
นี่ รู้จักไหม
ตะหลิว
มัน
นี่คุณก็ต้องใช้นะ เพื่อไว้ทำอะไร
กะละมังไม่ใช่หรอ
ก็นั่นแหละ ภาษาใต้เขาเรียกว่าพุ่น
โอเค เอากระทะไหมอะโม
ไม่ฟื้อเดี๋ยวบ้านมีแล้ว
ไม่เป็นไรใช่ไหม
มัน
โอเค
เอาวักว่า
ทัพพีใช่ไหม
มัน
ไปกันต่อ โมจะเอาอะไรอีกอะ
เดี๋ยวไปเอาเบด
มีด
ใช่เราจะเอาไปหั่นเนื้อ
เดี๋ยวเราไปดูมีดกัน อ่ะ นี่ไง
บ้านเราก็เรียกว่าเบดนะ
เบส
เบดอืม
เบส
มัน ไปเรียวไปทางนี้แล้ว
โอเค โม เดี๋ยวเราขอดูรองเท้าชัปเปอร์หน่อยสิ
เกือกใส่บ้านเนอะ
ใช่
เอาเลยนี่ไล่ขูดเลย
เราว่าอันนี้ดีกว่า อืม
บ้านเราก็เรียกว่าเกือกนะ
เกลือก
เกือกใส่ในบ้าน
เกลือกไส้ไหนบาน
มัน
โมตะกร้าไหม
เอาเอาเอา
แล้วภาษาถิ่นของภาคใต้เรียกว่าอะไรล่ะ
เรียกว่าจะ
ชะ
มันจะก็ได้จะก็ได้
อืม เดี๋ยวเราถือให้
ขอบใจ เอากุกกันวะ
กล่องข้าวใช่ไหมโม
มัน
แล้วต่อไปเราไปดูอะไรล่ะ
ไปยุดไปดูจอก
จอก
นี่ บ้านเราเด็กมากเดี๋ยวมันทำล้นแตก
อืม แก้วน้ำใช่ไหม
ใช่
ภาษาใต้แอบยากเหมือนกันนะเราว่า
ไม่ยากถ้าเธอฝึก เยือก เยือกนาม
เยือกนาม
มัน
ฉันจะฝึกไปเรื่อยๆจนกว่าจะทำได้
คำไหนไม่รู้ถามเราได้เลย
ฉันเริ่มจะชอบภาษาใต้แล้วสิตอนนี้
เสือเกือกเรามั่งนะ
เอาเลย
โอ้นี่ว่าน่ารักดี
น่ารักจริง ฟางเย็นนี้แม่ทำแกงเลียงไม่ใช่เหรอ เอาฟักไปไหม
อืมเนี่ยขี้พา
อืม
อันนี้ไว้ทำแกงเลี่ยง นี่หยอดอม เอาไปถอดรักไข่ได้รู้จักไหมหยอดอม
ชะอม
ใช่ เอาดีปีมากันเร็ว
พริกเหรอ
ใช่
โอเค เอาเยอะไหมอ่ะ ได้แล้วแหละเนาะ
รู้จักไหมอันนี้
ไม่รู้จัก
อันนี้ลูกเนียง อันนี้ลูกเลี้ยง แต่มันจะเหม็นนะถ้ากินแล้วอ่ะ
อืม
อันนี้ส้มเน่าไว้ด้วยตอนเย็นแม่เราทำน้ำซุป
โอเค ขาดอะไรอีกไหม
อันนี้อย่านะ แม่เราก็บ่นบ่นเลยนะอ๋อนี่ไปเลยดีวะ
ได้ โอเค ไป ไป ตอนเย็นแม่ทำน้ำพริกไม่ใช่เหรอปาง ดูผักไปด้วยไหม
อืมเนี่ยโบพักเนาะนี่ลูกแตง
แตงกวา
ไปเยอะเลย แตง อันนี้ลูกเขือ
แล้ว มะระล่ะ
เขาเรียกว่าลูกม้า
ลูกมะ
แต่เราไม่ใช่
โอเค
อืม นี่เอาทุก ลูกทั่วนี่ไปกัน
ถั่วฝักยาว
ได้แล้วแหละ
โอเค ไป